คลิปนี้จะเป็นการพากย์เสียงนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราเราก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม เปิดมาวันที่ สามสิบ นะครับผม จู่ๆบอสลูกตาก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับผม ตอนนี้ผมขั้วกบก็พยายามฆ่ามันอยู่นะครับผม อุปกรณ์ของเราก็ตอนนี้ก็คือมีน้อยมากแล้วผม ตอนนี้มันก็เปลี่ยนร่างแล้วนะฮะ เป็นร่างที่สุดท้ายนะครับผม น่าจะใช่นะครับผม เดี๋ยวมันจะพุ่งปุ๊บพับปุ๊บพับอย่างนี้แล้วเราก็น่าจะสู้ไม่ไหวกันนั่นเองนี่ฮะผม เดี๋ยวตอนนี้ของเราไม่พอนะฮะ ของเรามันน้อยเกินนะครับผม นี่ไง แล้วผมก็ตายนะครับผม ตอนนี้ผมเลยคิดว่าพาพากันเนี่ยไปฆ่าบอสหนอนกันนั่นเองครับผมหลังจากที่เราตายกันนั่นเองนะครับผมตอนนี้เราก็เตรียมหินไว้นะครับผมตรงนี้ผมกะว่าจะขุดนะฮะพอบอสหนอนออกมาแล้วเราก็จะขุดนั่นเองแต่เราผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับผมเราก็ไม่สามารถฆ่ามันได้นั่นเองนี่ฮะนี่ไงเราก็ต้องจะโดนมันฆ่าตายนั่นเองเนี่ยมันโคตรจะถึกเลยนะฮะเพราะว่าของเรามันน้อยนั่นเอง นี่ไงขุดหินเรียบร้อยแล้วผมก็โดนหินตัวเองตายนะฮะ โอเคตอนนี้มาเราลองตัวที่สองกันนั่นเองนะครับผมก็บอสตัวเดิมนั่นแหละนะฮะตอนนี้เราก็พยายามจะลองเหมือนเดิมนะฮะแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะขุดหินนั่นเองนะครับผมแต่น่าจะผิดพลาดทางเทคนิคนะเรียบร้อยแล้วผมก็ตายนั่นเองนะครับผมเอาล่ะตอนนี้เราก็พยายามมาลองกันตัวที่สามนั่นเองตอนนี้เรากำลังเข้าหลุมนรกนะฮะท่านผู้ชมก็แทบจะสู้มันไม่ได้เลยนะฮะนี่คือตัวที่สามนะครับผมตอนนี้เราก็พยายามฆ่ากันเหมือนเดิมนะฮะผมก็เลือดมันยังเต็มอยู่เลยนะฮะเราก็แทบจะสู้ไม่ได้ผมใช้ระเบิดสู้นั่นเองเนี่ยแล้วเราก็โดนไอ้เจ้าที่มันยิงออกมาฆ่าตายนั่นเองนะฮะ เอาละตอนนี้เราเปลี่ยนแผนนะครับผมเราเลยคิดว่าจะมาฆ่าบอสสลามกันนั่นเองเพราะว่ามันน่าจะฆ่าง่ายที่สุดแล้วนะครับผมเอาละตอนนี้มันใกล้จะตายแล้วนี่ไงผมใช้ระเบิดพาสองคนเข้าทำการฆ่ามันนั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นเราก็เลยทำการคิดว่าเราน่าจะพร้อมทำการสู้กับบอสลูกตานะครับผมเราก็เสกกลับมาเลยนั่นเองเดี๋ยวเราก็น่าจะสู้ไหวนะครับผมโดยใช้ระเบิดนั่นนั่นเองนี่ฮะก็เนี่ยมันกำลังจะตายแล้วท่านผู้ชมดูดิมันก็ใช้ท่าเดิมนะครับผมตอนนี้ผมก็ต้องพยายามจุกนะฮะแล้วเลือดเลือดเราก็ไม่น่าจะพอนะฮะแล้วก็เกาะน้อยด้วยนี่ครับผม โอเคแล้วเราก็ตายแล้วแล้วเราสู้ไม่ได้เลยเราเลยทำการเปลี่ยนแผนนะฮะมาฟาร์มกันนั่นเองนะครับผมเพื่อเราจะมาหาอุปกรณ์ที่มันค่อนข้างที่จะโหดกว่าของที่เรามีนั่นเองใน biome jungle นั่นเองนะครับผมเราก็ต้องทำการขุดลงไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อที่เราจะหาวัตถุดิบในการสร้างนั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอถ้ำกันเลยนะฮะ วันที่สามสิบเจ็ดเนี่ยฮะ เราก็ทำการมาลองสู้บอสกันใหม่นั่นเองนะครับผมเราเราก็ได้ของที่มันค่อนข้างที่จะดีมากๆมานะฮะเอาเลยตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะฆ่าได้แล้วเราก็ทำการยิงธนูไปเรื่อยๆนะครับผมให้เพื่อนมันจุกๆไปนั่นเอง monster มันไม่ล็อกผมนั่นเองบอสเนี่ย โอ้มันเปลี่ยนท่าแล้วชิบหายแล้วตายแน่เรียบร้อยผมตายนะแต่เพื่อนมันไม่ตายนั่นเองนะครับผมเราต้องมาลุ้นกันว่าเพื่อนเราเนี่ยจะฆ่าได้หรือเปล่านะมันก็ทำการจุกไปเรื่อยๆนะครับผมจะใช้สกีสรามนะแล้วก็มันใช้ระเบิดนะน่าจะใช่นะครับ เอาละจุกไปสักพักหนึ่งก็น่าจะใกล้ตายแล้วเรียบร้อยนะครับผมเราก็สามารถฆ่าบอสตัวที่สองหรือตัวที่สามเออตัวที่สองนะฮะได้แล้วนะครับผม เอาละในวันที่สามสิบเก้าเราก็ทำการมาฆ่ากันใหม่นั่นเองนะผมตอนนี้ผมก็เตรียมรู้สึกว่าจะเตรียมหินใหม่นะฮะว่าน่าจะฆ่าได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนี่ไงมันขาดเป็นสองท่อนแล้ว รีบหายแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วท่านผู้ชม ชิบหายเนี่ยเพื่อนผมก็ไปหาเซ่จากเวอจากเกิลนั่นเองมาฆ่านั่นเองเนี่ยเอาละตอนนี้ใกล้จะตายแล้วนะครับผมเราก็สามเราก็ตีไปตั้งนานนะฮะตีนานพอสมควรนะกว่าจะมันจะตายนั่นเอง เอาเรารอไปสักพักนะผมเราก็จุกไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้เพื่อนผมมันตายนั่นเองนะครับผมผมเลยก็ต้องทำการจุกไม่ให้ตัวเองเนี่ยตายนะฮะแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆกันก่อนนะครับผม แล้วล่ะรู้สึกว่าเพื่อนมันจะมาถึงแล้วนะนี่ไงเพื่อนมันมาถึงแล้วมันก็ใช้อ่าแทรกมาละตีไปเรื่อยๆนั่นเองแล้วก็ผมก็เป็นสายซับระยะไกลนะฮะ ก็ซับไปเรื่อยๆนะครับ ซับซับซับไปนี่ไงรู้สึกว่าหนอนใกล้จะตายแล้วนะเหลือเหลืออีกนิดนึงนะครับผมเราก็ต้องยิง cover ไปเรื่อยๆนะฮะให้เพื่อนมันจู้ด้านล่างนะผมต้องยิง cover ยิงธนูไปเรื่อยๆเลยนะฮะ
โอเค
น่าจะใกล้ตายแล้วโอเคตายเป็นที่เรียบร้อยนี่ไงเราก็ได้ของเป็นรูปปั้นอย่างเดิมนะฮะผมรูปปั้นคือเราเป็นหลักฐานที่เราสามารถฆ่าบอสได้นั่นเองนะผมแล้วก็ได้เป็นถุงนะฮะ วันที่สี่สิบสามนะผมตอนนี้เรากำลังจะทำการเตรียมทางที่เราจะลงไปนรกนั่นเองนะครับผมลงไปด้านล่างของโลกนั่นแหละนะฮะเราก็ต้องขุดทางให้มันเป็นเส้นตรงนะครับผมเพื่อที่เราเนี่ยจะลงไปได้ง่ายๆนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็จะมีอุปสรรคนิดๆหน่อยๆนะฮะมาก่อกวนเราระหว่างเราสร้างนั่นเองจะมีพวกน้ำนะฮะแล้วก็พวกบอลนะฮะเราก็ต้องพยายามขุดกันไปนะผมเราสองคนขุดนะครับผมแรงขุดก็จะเป็นคูณสองตอนนั้นที่แรกเราก็ไม่ได้โหดอะไรนักหนากันนั่นเองนะฮะแล้วก็ขุดๆลงไปครับผมตอนนี้แถวนี้พวกผมสำรวจไปแล้วนะแต่เราก็ทำการสร้างใหม่นั่นเองนะตอนนี้เราบอลลงมากระทืบเราเออเออเจ็บนะฮะนิดหน่อยไม่เป็นไรตอนนี้เราก็ต้องใช้ อ่ะเขาเรียกว่าโยโย่นะครับผมผมเล่นโยโย่นะแต่รู้สึกว่าโยโย่มันจะกากเกินไปนะฮะแต่เราก็ไม่ได้ใช้นั่นเองเนี่ย ตอนนี้เราเข้าสู่ไบโอมเห็ดนะครับผมก็เห็นไหมทุกคนเห็นไหมที่ผมสร้างทางมาแล้วนะฮะแต่ก็รู้สึกว่าเราจะต้องสร้างทางใหม่นั่นเองนะครับผมตอนนี้เราต้องขึ้นไปวัดระยะอ่ะเพื่อนมันจะตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันเทิร์นอะไรไม่รู้ตีตายนะผมรู้สึกจะเป็นมอนด้านล่างนะมอนมันเยอะนะฮะอุ้ยรู้สึกว่าจะมีผีด้วยแต่ว่าตอนแถวนี้บริเวณนี้มีสุสานเยอะนะโอ้ผีมันจะเกิดเลยครับโอเคแล้วเราก็ทำการขุดกันต่อเลยเพราะว่า มันจะไม่ไปถึงนรกง่ายไงบริเวณเนี้ยมันกว่าจะถึงนะฮะโอ้โหจะตกลงมาเจ็บซะด้วย อ่ะเราต้องขุดลงไปกันต่อครับผมขุดลงไปเรื่อยๆเลยนะฮะดิ่งลงไปเลยไม่ต้องสนใจไม่ไม่ไม่ว่าจะมีตัวอะไรมาก่อกวนเราเราก็ต้องขุดลงไปนั่นเองเพราะว่าเราจะไปที่นรกแล้วเพื่อเราจะไปเอาของต่างๆเนาะในนรกเนาะ เป็นพวกชุดนะฮะพวกเอาแร่เอาพวกมาชุดหรือพวกไปสำรวจกล่องนั่นเองนะครับ วันที่ห้าสิบนะครับผมเราเราก็ทำการมาทดสอบในการฆ่าบอสกระดูกนั่นเองนะครับผมตอนนี้เราก็อัญเชิญมาที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ทำการได้ของมาค่อนข้างเยอะนะจากที่เราลงไปนรกเมื่อกี้นะฮะผมก็ใช้ธนูเช่นเดิมนะเพื่อนก็ใช้แส้เหมือนเดิมนะครับผมก็เราก็ทำการต่อสู้มันก็จะเอาหัวมากระแทกเรานั่นเองแล้วก็มือนะครับผมเราต้องหลบจุกดีๆนะฮะถ้าเราจุกไม่ดีเราก็อาจจะตายได้นั่นเองแต่มันโคตรแรงเลยท่านผู้ชมดูดิชุดเราก็ตอนนั้นยังไม่ไม่ดีมากนะชุดเราก็กากๆโอเค พยายามยิงกันไปเรื่อยๆนะฮะก็ทำการตัด damage แล้วผมก็ตายนั่นเอง <laughs> ไม่ไหวนะฮะเพราะว่ามันโหดเหลือเกิน ใครมันจะไปไหวฟะนะครับก็รอประมาณยี่สิบวินั่นเองรอมันเกิดเอ้ยรอเราเกิดนะฮะเพื่อนมันก็จุกไปเรื่อยๆนะฮะโดยใช้แส้นั่นเอง แต่มันก็ไม่น่าจะไหวเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเรือเราสองคนพอๆกันนะฮะเรือเราไม่ไม่เยอะขนาดนั้น สองวิหนึ่งวิเราก็เกิดนะครับแล้วเราก็ไปการยิงกันต่อนะฮะยิงยิงยิงโอ้โหดูเลือดหัวมันสิมันไม่พมันเลยลดเลยดูดิมันลดแค่มือนะฮะเราก็ทำการตีไปเรื่อยๆแล้วก็จุกเล่นไปเรื่อยๆนะฮะก็น่าจะไม่ไหวนะครับก็เดี๋ยวผมก็พยายามจะจุกไปเรื่อยๆจุกจุกหนีมันไปเรื่อยๆบินหนีไปเรื่อยๆแล้วก็ยิงยิงไปเรื่อยๆแล้วก็เลือดเหลือนิดเดียวเองแล้วก็ตกตายนั่นนะนั่นเองนะก็ตายแบบโง่ๆนั่นเองนะครับผม วันที่ห้าสิบหกรู้สึกว่าจะมีอุกกาบาตตกนะผมผมก็พยายามหาอุกกาบาตตั้งนานนะฮะไม่รู้ว่ามันตกที่ไหนที่แท้มันตกในไบโอมสีม่วงนั่นเองแต่มันตกอยู่ค่อนข้างลึกนะครับผมมันไม่ได้ตกที่ผิวดินนั่นเองนะฮะตอนนี้เราก็น่าจะต้องทำการฟาร์มนะครับผมฟาร์มเพื่อที่เราจะได้ชุดใหม่ๆนะผมผมจะเล่นเป็นเซตปืนนะฮะมันจะมีปืนเป็นของเซตอะไร มันจะมีปืนที่เอาไว้ใช้กับเซตอุกกาบาตนะครับผมคือลูกกระสุนมันจะไม่ลดเลยมันจะยิงได้แบบ infinity เลยนะครับผมถ้าใช้กับปืนมันนะฮะเราผมก็ทำการขุดไปเพื่อที่เราจะเอาไปไอ้นั่นเองแล้วก็ลองระเบิดดูมันก็ไม่ระเบิดนะฮะ ก็ เอาละไอ้ตัวนี้ก็มาก่อกวนมันจะมีลูกอุกกาบาตเล็กๆน้อยๆนะฮะมาก่อกวนเราเราก็ไม่เป็นไรเราก็ใช้สัตว์เลี้ยงตีเออผมมีสัตว์เลี้ยงนรกด้วยนี่หว่าลืมบอกไว้นะฮะ ตอนนี้ตอนนี้เราก็ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆกันก่อนแล้วก็จะมีพวกอุกกาบาตเล็กๆน้อยๆมาเป็นอุปสรรคในการขุดของเรานั่นเอง ขุดขุดไปครับขุดยาวๆจังหวะนี้ต้องขุดไปเรื่อยๆนะฮะ ก็เราต้องใช้เยอะพอสมควรเพื่อที่จะเอาไปทำเซตนะครับผม ไม่ใช่เยี่ยมน้ำเพี้ยเลย เออตอนนี้ผมก็คราฟแซ่นี่ดูดิผมก็คราฟแซ่มานะครับผมตอนนี้ก็คล้ายๆเพื่อนนั่นแหละผมก็เล่นเป็นเซต ก็จะหวังว่าจะเปลี่ยนเซตได้ครับผมแล้วก็มีสมุดเวทเออนี่ไงสมุดเวทเห็นไหมท่านผู้ชมสมุดเวทผมได้มาจากนรกนะครับผมหลังตอนหลังจากที่เราไปเตรียมทางที่เราจะลงไปนรกนั่นเองนะครับ อ่ะกลับมาครับแร่กันก่อนเพราะว่าแร่เราค่อนข้างจะพอแล้วเดี๋ยวเราก็ทำการทำเซต ก็เซตปืนนะฮะหรือเซตอุกกาบาตนั่นเองผมเรียกว่าอย่างนั้นนะนี่ไงผมใช้เป็นเซตม่วงครับผมตอนแรกที่ได้จากการตีเหานั่นเองนี่ได้ปืนเนี่ยปืนที่เพื่อนเพื่อนผมซื้อมานะฮะซื้อมาให้นั่นเองจาก เอ็น พี ซี นั่นเองมันค่อนข้างแรงนะครับผมปืนหานี้ เอาเราวันที่ห้าสิบแปดเราก็มาลองกระสู้กันอีกครั้งนะครับผมโดยผมใช้เซตปืนแล้วก็ชุดเจ้าหญิงนะฮะตอนนี้ผมใส่ใส่เป็นชุดเจ้าหญิงนะครับเป็นชุดอ่าเขาเรียกว่าชุดน่าจะเป็นเรียกว่าแฟชั่นนั่นเองเนี่ยแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับผมปืนผมยิงออกมันจะยิงถ้าโดน monster มันจะยิงออกเป็นสองนัดนะครับอย่างนั้นอ่ะมันเหมือนจะเป็น bug นะแต่ไม่ใช่นะมันโดน damage เอ้ยแล้วก็ใส่ทุกอย่างที่มีนะครับผมหลังจากนั้นเราก็น่าจะต้องสู้ให้ไหวนะฮะถ้าเราสู้ไม่ไหวเราก็จะไม่สามารถลง dungeon ได้นั่นเองเนี่ยเลือดลดเยอะพอสมควรเลยนะฮะเราหลังจากที่เราพยายามถล่มมันนั่นเอง เอาเราตีไปเรื่อยๆแล้วเพื่อนเราก็ตายนะผมมันก็ทิ้งผมไว้คนเดียวตอนนี้ผมแย่แล้วสิ ถ้าผมยิงมือมันไม่แตกแล้วก็ผมตายแน่ดูสิอ๋อผมเปลี่ยนปืนนี่หว่าผมเปลี่ยนเป็นปืนของเซตมันเหมือนเดิมนะฮะแต่เป็นปืนนี้จะรัวกว่านะครับผมจะยิงได้เร็วกว่านะฮะแต่มันช้าเอ้ยไม่ใช่ damage มันน้อยนี่มันเปลี่ยนอ่าแอนิเมชันในการตีแล้วผมจะมีลูกหัวกะโหลกออกมาเราต้องหลบเป็นวงกลมนะฮะเวลาจุกมานั่นเองมันจะต้องหลบแบบวงกลมไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมมันจะยิงออกมาอย่างนี้นะครับผมถ้าเรา ยิงมือมันตัดมือมันออกได้แล้วก็จบแล้วแค่นี้แหละเฮ้ยนี่ไงมันยิงออกมาแล้วเราต้องหลบนี่หลบแล้วก็เป็นวงกลมอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยจุกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเลยเนี่ยเห็นไหม แค่นี้เราก็รอดแล้วนะครับผมท่านผู้ชมมันสู้ง่ายมากนะไอตัวเนี้ยแต่เซตเราต้อง ต้องป้องกันดีพอสมควรนะครับผมถ้าเลเราป้องกันไม่ดีก็อ้าวเพื่อนมันโดนแดกนี่ไงหัวกะโหลก <laughs> โคตรจะเกรียนนะฮะไอเนี่ยเพื่อนมันผมไม่ได้เล่นหนึ่งตาเลยอ่ะมันต้องไปรออีกประมาณ ยี่สิบสามสิบ วินะฮะเอาละจังหวะนี้ก็จะตายแล้วนะครับผมโอ้โหตายเรียบร้อยแล้วก็ได้พวกหัวกะโหลกมาแล้วก็พวกโต๊ะพวกอะไรของบอสมัน drop นั่นแหละนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดกันดีกว่าแล้วเราจะลงไปในส่วนของนรกนั่นเองเอ้ยไม่ใช่นรกสิพูดผิดเราจะลงไปในส่วนของ dungeon นะครับผมเลยทำการเก็บของไว้ในกล่องกันก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็จะมี monster มาเดินด้วยแต่เราไม่ตายหรอกนี่ฮะ อุ้ยลงมาแล้วนรกนี่จะมีกล่องเอ้ยไม่ใช่นรกพูดผิดอีกแล้วมันคือ dungeon เออ dungeon เราลงมาเพื่อจะหาของในกล่องที่มันจะเป็นกล่องทองในเนี้ยมันจะเป็นกล่องที่ใช้กุญแจในการปลดนะครับผมปลดล็อกนะตอนนี้ผมก็กินน้ำยาแล้วก็จะมีกับดักแล้วผมก็จะตายเพราะกับดักนั่นเอง <laughs> กับดักโง่ๆมันจะตายนั่นเองนะฮะ โอ้โอ้โดนโดนกับดักเจ็บจี๊ด เอาล่ะตอนนี้เราก็สำรวจทางไปเรื่อยๆนะมันก็จะมีเทียนสีฟ้านะเยอะแยะไปหมดนะเทียนนี้จะทำให้ monster เนี่ยมัน drop เยอะขึ้นนะครับผมมันจะ spawn คือแบบโคตรจะเยอะเลยท่านผู้ชม มาจังหวะนี้เราก็ต้องพยายามลงไปเรื่อยๆนะฮะไม่งั้นเราจะโดนกับดักตายนั่นเองแต่ผมก็จะพยายามขุดกับดักออกนั่นเองนะครับผมเพราะว่าไอ้กับดักเนี่ยมันก็แรงพอสมควรอยู่นะเอ้ยว่ากระโหลกมาเราต้องค่อยๆขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราต้องทำการฆ่า monster พวกนี้จะเอากระดูกด้วยนะครับผมไปทำเซตกระดูกนั่นเองโอ้โอมันมาแล้วนี่เรา หลบได้นั่นเองเนี่ยเอาละเราต้องใช้ hook ไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าเราต้อง hook เพื่อจะหลบกับดักนั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้ผมก็ใช้น้ำยาเห็นกับดักแล้วผมมองเห็นกับดักเห็นไหมมันจะเป็นในหน้าจอมันจะเป็นสีแดงๆนั่นแหละคือกับดักข้างบนเลยนะฮะโอ้โหไอ้ดักกับดักลูกตุ้มนี้อีกแล้วเหรอ เราโดนอีกแล้วเหรอเรากำลังจะตายชิบหายแล้วผมตายแน่นอนดูทรงแล้วเนี่ย เอาละตอนนี้ก็ฆ่า monster ไปกองหนึ่งแล้วผมก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะผมเพื่อนไปสำรวจไปเยอะแยะไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ได้เอา item อะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ผมก็ตอนนี้ผมก็ถามถามเพื่อน แต่มันก็ไม่รู้ว่ามันตอบว่าอะไรตอนนั้นก็จำไม่ได้ <laughs> นั่นเองโอ้ยผมโดนไอ้นี่ลุมกระทืบไอ้ monster เนี่ยมันลุมกระทืบไอ้เจ้าตัวกระดูกเนี่ยนะครับผมโหชิบหายเลยนะจะบอกให้มัน spawn แบบโคตรโกงเลยดูดิไม่เรียก spawn มาดูดิดูดิโกงจัดเลย อ่าเดี๋ยวจะมีพวกหัวกะโหลกด้วยนะแต่ก็ได้กระดูกเหมือนกันนั่นแหละแต่ละตัวนะฮะเหมือนกันเป๊ะเลย อ่าเดี๋ยวเราก็จะเดินทางเพื่อสำรวจไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะตามตูดมันไปนั่นเอง เพื่อที่เราจะไปหาของนั่นเองนี่ครับผม ก็ตอนนี้ก็ น่าจะต้องวิ่งไปเรื่อยๆเพื่อเราที่จะหาห้องที่มันมีกล่องนั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะได้กุญแจมาแล้วมั้งมั้งนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนี่ก็จำไม่ค่อยได้นั่นเองนะครับผมก็มาพากวันที่ นานแล้วเนาะ <laughs> ไม่จำกันไม่ได้หรอกเนาะ อ่าตอนนี้ก็โอเคตายแล้วตอนนี้ก็ขุดต้องขุดไอ้นี่ออกด้วยนะไม่งั้นก็ดับเทียนนะครับผม เราก็จะเก็บไปกลับบ้านด้วยนะครับผมเพราะว่าเราจะเอาไว้ใช้นั่นไงใช้ปั๊ม monster นะแต่เราจะรู้ไม่รู้ว่าจะมีเวลาปั๊มหรือเปล่านะอ้อตายนั่นเองนี่ครับผมเอาล่ะสำหรับ part นี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ